เว้า เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย ครับเผลอแป๊บเดียวปีใหม่ผ่านไป ครับ2 อาทิตย์ละ อย่างรวดเร็ว ครับ การบังคับใช้กฎหมายเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเฮาหย่อนยานเฮาบ่สนใจกฎหมายนะครับ บ่มีไผควบคุมกฎหมายบ่มีไผใช้กฎหมาย ประชาชนละเมิดกฎหมายบ้านเมืองลุกเป็นไฟอยู่บ่ได้หรอกครับ กฎหมายเลยมีความสำคัญจะต้องมีผู้ชำระกฎหมาย มีผู้ใช้กฎหมาย ครับตั้งแต่ เริ่มจากตำรวจครับก็ใช้กฎหมายไปจับคนก็ต้องมีกฎหมายเด้ ครับก็ผิดกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้จังสิจับเขาได้ได้อยู่ซื่อไปกล่าวหาเขาโดยที่บ่มีข้อกฎหมายหรือกฎหมายบ่ได้บัญญัติไว้ว่าการกระทำของเขาเป็นความผิดไปจับเขาบ่ได้เด้ครับ ไปจับเขาก็ต้องอ้างว่าเจ้ากระทำความผิดฐาน ฆ่าคนฐานข่มขืนฐานพรากผู้เยาว์ก็ต้องมี ข้อกฎหมายกำกับโดยตลอดเหตุสำนวนขึ้นไปหาอัยการอัยการจะฟ้องเขาก็ต้องมีข้อกฎหมาย มีวิธีการที่จะพิจารณา ก่อนจะสั่งฟ้องหรือสั่งบ่ฟ้องนะครับ เห็นบ่คดีของ ดีไอคอนเห็นบ่ ซุ่มที่เขาสั่งฟ้องก็มี ครับปรากฏว่ามีอยู่2คนที่ พนักงานอัยการสั่งบ่ฟ้องเพราะเพิ่นเบิ่งแล้วว่ามันยังห่างครับจากการกระทำความผิดโดยจะเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับก็สั่งบ่ฟ้อง ครับ สั่งบ่ฟ้อง แต่ว่า2คนนี่ก็ไปติดคุกถ่าล่ะ เห็นบ่ครับ เพราะว่าบ้านเมืองเขาสันนิษฐานว่ากระทำความผิดกล่าวหาเขาไงว่าเขากระทำความผิดแต่ว่าอัยการเพิ่นเบิ่งแล้ว ครับ DSI เฮ็ดหลักฐานขึ้นไปว่าฟ้อง อัยการว่าบ่ฟ้อง ครับ ก็ต้องมีผู้ชี้ขาด ถ้า DSI หรือเจ้าหน้าที่ยังเห็นว่า มันมีมูลความผิดหรือมันสามารถลงโทษได้ก็ ครับเห็นแย้งขึ้นไปหา อัยการสูงสุดเพิ่นจะเป็นผู้ชี้ขาดนะครับ สองคนนี่ก็ต้องรอฟังเบิ่งซะก่อนว่า DSI ว่าจังไดถ้าเพิ่นบ่ว่าจังไดก็จบไปก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อัยการสั่งบ่ฟ้อง ส่วนจะได้รับค่าเสียหายค่าตอบแทนในการที่ไปติดคุกฟรีๆจักเดือนจักหยังก็แล้วแต่ไปนับเบิ่งเป็นมือ ครับจะได้เงินหลายปานใดแต่ว่าเขาบ่สนใจดอกครับดาราเหล่านี้บอสเหล่านี้ เงินบางหลายหนึ่งเขาบ่สนใจหรอกเขาออกมาได้รับอิสรภาพมาสูดลมหายใจนอกคุกเขาก็ มีแห้งปอดล่ะ ครับแต่ว่ามันเสียกิจการเขาติล่ะ เวียกงานเขาอ่ะเขาเป็นดาราแม่นบ่ล่ะครับเมื่อมีคดีแบบนี้ปุ๊บไผสิไปจ้าง แม่นบ่ต้องรอสักระยะหนึ่ง ให้คนลืมๆแน่นะครับ ก็ยังจะกลับเข้าสู่วงการได้ แต่ตอนถูกจับใหม่ๆออกมาใหม่ๆนี่บ่มีผู้ใกล้หรอกครับเพราะย้านหมู่ฝูงก็ยังบ่อยากไปใกล้ แม่นบ่ล่ะมีแต่ให้กำลังใจทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งหยังว่าไป บ้านเมืองเฮามันเป็นแนวนั้นนะครับก็ต้องให้โอกาสเขาพิสูจน์นะครับ อันนี้เขายังบ่ได้พิสูจน์หยังเด้แต่ว่าหลักฐานบ่พอเพียงอัยการบ่เลยสั่งบ่ฟ้อง แต่ว่าอีกชุดหนึ่งหลายๆคนนะครับ สั่งฟ้องก็ว่ากันไปตามกระบวนการก็พิสูจน์กันอยู่ชั้นลงชั้นศาลผู้ชำระคดีก็คือผู้พิพากษา ก็ใส่กฎหมายคือกันเห็นบ่ใส่กฎหมายเบิดครับ ทนายความที่จะไปว่าความให้ก็ต้องมีก็ต้องใส่กฎหมายคือกันจะไปว่าความเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนบ่มีหลักกฎหมาย บ่มีวิธีปฏิบัติบ่ได้เด้ครับ มันมีแนวบอกอยู่ มีหลักบอกอยู่ว่าท่านจะต้องเฮ็ดจังใดภายในจักมื้อจักเว้นอีหยังสิเขาบอกไว้เบิดนะครับใน วิธีพิจารณาความอาญาหรือวิธีพิจารณาความแพ่ง แม่นบ่ครับต้องบอกไว้ให้ชัดเจนมีระยะเวลามีกำหนดเวลามีขั้นตอน ว่าจะต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้มีเงื่อนไขทุกอย่างเลย มันยังจะ ครับ ตัดสินหรือพิจารณากันได้ซั่นก็ต่างคนต่างสาวเอาสาวเอาโดยที่บ่มีข้อกฎหมายหรือเงื่อนไขหยังเลย มันก็มั่วครับผู้ตัดสินก็ตัดสินยากผู้จะนำเสนอก็บ่มีขอบเขตนำเสนอในเบิดเลยนอกประเด็นก็ได้เว้าไปพูนข้ามทวีปไปก็ได้ บ่เกี่ยวข้องก็เว้าได้มันบ่แม่นแล้วครับมันก็ หกสำนวนซื่อๆมันต้องอยู่ในประเด็นนะครับอยู่ในประเด็นที่กำลังจะพิจารณากันว่าประเด็นใด แม่นบ่ล่ะครับอ้าวบาดนี้คดีอาญามันก็คือคดีอาญานั่นล่ะคดีแพ่งก็คือคดีแพ่งนะครับคดีอาญาคล้ายๆเปรียบเทียบคือผู้ชาย คดีแพ่งคือผู้หญิงอาญามันก็เกี่ยวกับนี่แหละ การจำกัดเสรีภาพเฮาก็มีโทษตั้งแต่ประหารชีวิตจำคุกกักขัง ปรับริบทรัพย์ส่วนทางแพ่งก็บังคับเอากับทรัพย์สิน ติดหนี้เขา บ่ใช้หนี้เขา แม่นบ่ครับยืมเงินเขาแล้วบ่ใช้หนี้เขาแต่บ้านเฮาก็ว่าบักขี้โกงโกงเงินข่อยยืมข่อยบ่ใช้ข่อย แต่ถามว่าเป็นความผิดทางอาญาบ่มันบ่เป็นเด้ครับ มันเป็นทางแพ่งเฮ็ดสัญญากู้กันน่ะเขาบ่ใช้ จะไปบอกว่าบักขี้โกงแต่บ้านเฮาเว้าได้อยู่ ขี้โกงยืมเงินแล้วบ่ใช้ เอาเงินไปแล้วบ่คืนเห็นบ่เว้าได้อยู่แต่ทางอาญามันบ่แม่นเรื่องฉ้อโกงเด้ บ่เข้าอาญาเลย เป็นการผิดสัญญาทางแพ่ง ผิดสัญญาเรื่องกู้ยืมต้องเอาสัญญากู้นี่ไปฟ้องร้องต่อศาล ให้ศาลบังคับให้ทางแพ่งนะครับบ่แม่นทางอาญาไปจับเขาติดคุกบ่ได้เด้ เพราะเขาบ่มีเจตนากระทำความผิดทางอาญามันเป็นเจตนาทางแพ่งยืมเงินกันแล้วก็ฮอดมื้อบ่ใช้ บ่มีเงินสิใช้ หาบ่ทันหรือบ่ใช้ซื่อๆนี่เหียบ่ใช้บ่อยากใช้ ซ้ำขอ ท่านก็ต้องเอาสัญญากู้เอาหลักฐานไปฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมพุ่นน่ะเป็นทางแพ่งไป ส่วนทางอาญาไปกระทำความผิด ไปฆ่าคนไปข่มขืนเขาไปลักของเขา ตำรวจจับไป ส่งอัยการอัยการไปฟ้องศาลก็เป็นเรื่องอาญาครับแพ่งกับอาญามันก็แยกกันออกโดย บ่เกี่ยวข้องกันเลยคือผู้ชายผู้หญิงแม่นบ่ผู้ชายคือผู้ชายผู้หญิงก็คือผู้หญิงเนี่ย แน่ว่าล่ะเว้นแต่สิมาหากัน คือเรื่องที่จะเว้ามื้อนี้ก็คือคดีอาญามันไปเกี่ยวข้องกับคดีแพ่ง คดีแพ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีอาญามันก็มีอยู่ครับ แน่บ่ล่ะ มันมาร่วมกันนะครับมันมาร่วมกันมันมาหากันปกติแล้วมันก็อยู่ไผอยู่มันล่ะแต่เมื่อมันมาร่วมกันมันก็ต้องมีข้อกฎหมายที่จะกำหนดหรือบังคับไว้ แม่นบ่ครับ ว่าคดีอาญา ครับมันมาเกี่ยวข้องกับคดีแพ่งจะเฮ็ดแบบใดคดีแพ่งไปเกี่ยวข้องกับคดีอาญาจะเป็นแบบใด ยกตัวอย่างให้พี่น้องเห็นง่ายๆก็คือ สมมติว่า ครับมีหมาอยู่บ้านพี่น้องเนี่ย มันไปกัด แม่ใหญ่แดงครับกัดขานี่ครับ เราก็ต้องไปรักษาแม่นบ่ล่ะเสียค่ารักษาพยาบาลเป็นเงินโอ้โหฉีดกันบาดทะยักฉีดกันพิษสุนัขบ้า เบิดไป 30,000 40,000 เข้าโรงพยาบาลเอกชนรักษา เราเป็นเบาหวานนำบาดนี่แผลมันบ่เซาโอ้เรื้อรังเลย นอนโรงพยาบาลบักหลายมื้อหนึ่ง ที่ถ้าเอาทางอาญาแม่นบ่ล่ะ ก็คือท่านปล่อยปละละเลยบ่ดูแลสุนัข ให้มันออกไปหากัดคนถ้าท่านดูแลมันดีๆมันก็ออกไปกัดคนบ่ได้ แม่นบ่ล่ะขังมันผูกโซ่ ใส่กรง มันก็บ่สามารถออกไปทำลายคนได้ปรากฏว่าท่านปล่อยปละละเลยกฎหมายเอาเรื่องท่านเด้ แม้ว่าจะเป็นลหุโทษก็ตามปล่อยปละละเลยให้สิงสาราสัตว์สัตว์ดุลละออกไปทำลายคนไปกัดคนก่อเกิดความเสียหายจังซี่ เห็นบ่ทางอาญาเกิดขึ้นแล้ว บาดนี้ ไม่ไงเราอาจจะบ่ต้องการให้เจ้าของหมาไปติดคุกหรอก หรือถูกดำเนินคดีทางอาญาหรอกเราต้องการเงินค่ารักษาพยาบาล 30,000 40,000 นี่ที่เราเสียไป นั่นบ่ครับเราก็เลยบอกว่าเอาเจ้าของหมาเอาค่ารักษาพยาบาลมาให้ข่อยข่อยเบิดไป 30,000 กว่า 40,000 แล้วข่อยบ่ได้ไปขายของอยู่ตลาดนำ เสียรายได้ไปมื้อนึง200 300พุ่นเด้ข่อยไปขายบักพริกขายผักขายหยังสิ กำไรมื้อนึง 200-300 ข่อยบ่ได้ไปเป็นเดือน เอาค่าเสียหายมาให้ข่อยค่าขายบักพริกข่อยนี่ แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นความผิดทางแพ่งเกิดขึ้นในบัดนี้ อาญาผิดอยู่แล้วล่ะปล่อยปละละเลยให้หมาไปกัดคนทางแพ่งก็ต้องรับผิดชอบ ค่าเสียหายค่าเสียเวลาเขา ที่นี่ คุยกันบ่ได้บ่ฮู้เรื่อง ครับ แม่ใหญ่แดงแล้วก็ไปแจ้งความแล้วไปแจ้งความ นั่นบ่ครับ ตำรวจก็จะมาดำเนินคดีครับเจ้าของหมาแล้วบัดนี้ เจ้าของหมาก็ปฏิเสธว่า บ่แม่นหมาข่อย หรือบอกว่าหมาข่อยอีหลีอยู่ แต่ว่ายายมากวนมันก่อนยายเข้ามาในบ้าน บ่เอิ้นข่อยบ่เอิ้นเจ้าของมันมันก็คิดว่าโจรขโมยมันก็สวบเอากัดเอาแล้ว ถ้าเจ้าเข้ามาในบ้านข่อยเจ้าขออนุญาตข่อยก่อนข่อยก็สิผูกมันไว้หรือมันเห็นเจ้าของมันก็จะบ่กัดคนแปลกหน้าเจ้าเข้ามาโดยพลการก็ต่อสู้ไปแล้วแต่แล้วสิต่อสู้ไปครับเจ้าของหมานะแล้วก็เว้าไป แม่นบ่ล่ะ อัยการก็ เฮ็ดสำนวนส่งฟ้องศาลแล้ว เราก็ต่อสู้บ่รับสารภาพ คดีอาญาก็เกิดขึ้นคดีแพ่งก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันเด้ อุบัติขึ้นพร้อมๆกันอาญาเกิดแพ่งเกิด นะหมอหมาไปกัดเขาเป็นละเมิดเจ้าต้องรับผิดอยู่แล้ว ครับ อาญาก็ว่าไปทางแพ่งแม่ยายแดงถ้าเราอยากไปฟ้องต่างหากเป็นเอกเทศก็ไปฟ้องครับ ไปฟ้องทางแพ่ง เรียกร้อง ค่าเสียหาย ค่าเราขาดประโยชน์ 30,000 40,000 80,000 ดอกเบี้ยร้อยแล้วถ้าได้ว่าไป ครับแต่ว่าถ้าจะเฮ็ดให้มันเกี่ยวเนื่องกันบาดให้มันมาอยู่ในคดีเดียวกันนี่แหละครับที่เขากำลังจะบอกว่าคดีอาญาไปเกี่ยวข้องกับคดีแพ่งคดีแพ่งมาเกี่ยวข้องกับคดีอาญา เขาก็เอิ้นว่าความแพ่ง คดีอาญา เกี่ยวเนื่องกับคดีแพ่ง ครับ นี่ชื่อมันนะครับอยู่โรงอยู่ศาลเขาจะเอิ้นเป็นความแพ่งเพราะว่าเวลาฟ้องร้องมันจะมีความแพ่งความอาญา แม่นบ่ครับอันนี้เป็นความอาญา แต่ว่าเป็นคดี อาญาที่เกี่ยวเนื่องกับคดีแพ่ง ก็คืออาญาเป็นหลัก บาดนี้ถ้าแม่ใหญ่แล้วบอกว่า บ่อยากไปฟ้องต่างหากดอกอยากเข้ามาในคดีของอัยการที่ฟ้องเจ้าของหมานี่นำได้บ่ เรียกร้องคดีแพ่ง กับฟ้องของอัยการเลยได้บ่ ก็ได้แล้วครับก็ได้เพราะกฎหมายก็เปิดช่องอยู่ ว่าถ้า ผู้เสียหายเขาได้รับความเสียหายแก่ชีวิตร่างกาย เราหมากัดเด้เห็นบ่ร่างกายเราเวอหวาเลยขาถือหมาสวบ ชีวิตร่างกาย ความเป็นอยู่ยังก็ว่าไป รวมทั้งทรัพย์สินนำ แล้วก็ชื่อเสียง บางเทื่อเป็นคดีอื่นไปหมิ่นประมาทเขาจังซี่อัยการก็ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ชื่อเสียงก็เสียหาย นะบ่ครับทั้งแพ่งเสียหายได้เรียกร้องค่า เสียชื่อเสียงก็ได้เด้ เป็นต้นไปว่าเขาห้านค้า เขาขายของขายแนวกินแนวอยากไปบอกเขาว่า ห้านค้านี่เอายาเสพติดใส่ในหม้อต้มน้ำเฉพาะน้ำซุปมันแสบ แล้วก็บางเทื่อก็เอา ของสกปรก ใส่ลงไปเครื่องรางของขลังให้คนลูกค้าติดจังซั่น อย่าไปกินเด้อห้านค้านี่บอกเขาเสียชื่อคนบ่ไปกินห้านเขาเลยเห็นบ่ เขาก็เลยไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ทั้งแพ่งเขาก็ไปฟ้องเรียกเงินได้ครับแต่ว่าถ้าจะเอามาร่วมกันให้มันเกี่ยวข้องกันให้มันเป็นประเด็นเดียวกันให้มันเป็นเรื่องเดียวกันคดีเดียวกัน เป็นคดีอาญาเกี่ยวข้องกับคดีแพ่งได้บ่ก็ได้แล้วครับเพราะกฎหมายเปิดช่องอยู่ว่า ถ้าเขาเสียหายต่อ ร่างกาย ชีวิต ถึงตายเลยจังซี่ถ้าญาติมาฟ้องแทนหรือทรัพย์สินก็เสียหายหรือชื่อเสียงก็เสียหายแบบผมยกตัวอย่างไว้หนึ่งหัน เอาฟ้องอัยการเป็นหลักเลย ครับ แม่ยายแดงนี่ก็เรียกร้อง ค่าเสียหายทางแพ่งนะครับ เข้าไปในคดีอาญานี่แหละ ครับ โดยท่านก็ไปยื่นคำร้องที่ล่ะต่อศาล แต่ว่าต้องเข้าไปก่อนที่คดีอาญามันจะจบเด้บ่แม่นว่าเขาตัดสินแล้วจึงจะไปยื่นเข้าไปเด้อันนั้นบ่ได้ท่านต้องไปฟ้องเอง ครับแต่ว่าถ้าท่านอยากเข้าไปในคดีอาญาก็เข้าไปให้มันมีเงื่อนไขก็คือเข้าไป ในระหว่างเขากำลังพิจารณาคดีอาญาแล้วยังเขายังบ่ตัดสินคดียังบ่แล้วเสร็จเข้าไป จึงเขาร้องเข้าไป จึงเขาร้องเข้าไป ว่าหมากัด เฮาซึ่งเป็นผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บ เย็บ38เข็ม ค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน 38,000 มีใบเสร็จพร้อมรักษาโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลยังก็แล้วแต่มีหลักฐานการรักษานอนโรงพยาบาลอยู่11มื้อ เพราะว่ามีโรคแทรกซ้อนเป็นเบาหวานนำแผลเปื่อยเน่าไปก็สิออกจากโรงพยาบาลได้โอ้ยนอนอยู่11มื้อ ค่าห้องพิเศษคืนละ 1,100 บาท11มื้อเป็นเงินหลายปานใดบวกลบคูณหารมา ค่าขาดประโยชน์บ่ได้ไปขายบักพริก ปกติแล้วกำไรมื้อละ200 300บ่ได้ไป11มื้อเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้ว่าเข้าไปบวกเข้าไป คิดดอกเบี้ยอีกร้อยละ5ครับ เรียกร้องเข้าไปในคดีอาญา ครับที่อัยการฟ้อง นะมาละ ถ้าว่ามีทนายบาดนี้ ก็บอกศาลว่าเฮาเป็นผู้เสียหายเฮาบ่มีเงินจ้างทนาย เฮาต้องการให้ศาลหาทนายให้ในการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายในคดี แพ่งเข้าไปในคดีอาญานี่ศาลก็ต้องหาให้เด้ครับกฎหมายก็เปิดกว้างบริการอีก เอิ้นว่าทนายขอแรงศาลก็จะเบิ่งในบัญชีทนายขอแรงว่าไผ ครับที่ลงทะเบียนไว้เอิ้นมาเป็นทนายของผู้เสียหาย ครับในคดีนี่แหละที่อัยการฟ้องว่าหมากัดคนนี่แหละ เพื่อจะเรียกร้องค่าเสียหายให้ยายแดงทางแพ่ง คดีอาญากับคดีแพ่งมันเลยมาเกี่ยวเนื่องกัน เวลาตัดสินก็ สืบพยานไปเทื่อเดียวเลยทั้งแพ่งทั้งอาญาอยู่นั่นเลย ครับทั้งแพ่งผู้เสียหายอาจจะต้องมีทนายหรือเบิกความเองว่าหมากัดเฮาแล้วผลกระทบแบบใดค่าเสียหายเป็นเงินเท่านี้เบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงิน 42,000 ให้จำเลยผู้ถูกฟ้องนี่ครับผู้เป็นเจ้าของหมานี่รับผิดชอบ ศาลก็จะพิจารณาไปในคราวเดียวกัน พยานหลักฐานว่ากันไปตามเนื้อผ้า แต่แล้วแต่บางเทื่อศาลอาจจะเบิ่งแล้วตัดสินอาญาก่อนแพ่งตัดสินที่หลังก็ได้แล้วแต่ดุลพินิจศาลมันมีข้อกฎหมายที่เขาเขียนไว้อยู่ พยานหลักฐานถ้าฟังทางอาญาบ่เพียงพอทางแพ่งจะสืบเพิ่มเติมหยังก็ว่าไป ก็ได้ครับ เพื่อจะตัดสินในคราวเดียวกันเป็นทั้งเรื่องอาญาและเรื่องทางแพ่งอาญาคือเจ้าของหมาผิดบ่ ที่ให้การต่อสู้ว่ายายแดงไปกวนมันก่อนเอาไม้ไปแย่มันก่อนมันเลยสวบเอากัดเอา อาจจะมีพยานเห็นนะครับว่าบ่ได้แย่แล้วยางไปซื้อหมาแล่นออกมากัดหลุดกรงออกมาแต่เจ้าของบ้านต่อสู้ว่ายายแดงนี่เอาไม้ไปแย่มัน มันก็เลยกัดเอา นะว่าล่ะบ่ต้องรับผิดเพราะเจ้าไปเป็นฝ่ายก่อให้หมามันโมโหไงหรือก้อนหินไปวี่ใส่มันมันก็เลยแล่นมากัด ต่อสู้ไปครับศาลก็จะพิพากษาไปจะลงโทษบ่ หรือจะยกฟ้องส่วนทางแพ่งกับเบิ่งว่าเงินที่เรียกร้องไป 40,000 กว่า 50,000 นั่น ครับคิดแพงไปบ่ ค่ารักษาพยาบาล มันคือหลายแท้ แม่นบ่ครับทั้งที่ มีบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ ทุกโรคอยู่แล้ว นะบ่ล่ะ ก็ต่อสู้กันไป ครับทั้งอาญาทั้งแพ่งไปในคราวเดียวกันเลย ยายแดงก็บ่ต้องเมื่อย ครับอาญาเรียบร้อยปุ๊บไปฟ้องแพ่งอีก ฟ้องแพ่งบาดนี้สิไปบอกศาลว่า ฉันบ่มีทนายฟ้องแพ่งหาทนายให้แน่ศาลเขาบ่หาให้เด้เพราะมันบ่เกี่ยวข้องกับคดีอาญา แต่ว่าถ้าท่านเข้าไปในคดีอาญาแล้วบ่มีทนาย ที่จะเรียกเงินในทางแพ่งศาลก็หาให้อยู่ครับ ท่านก็ต้องจอบโอกาสนี่ล่ะ ถ้าบ่อยากเสียเงินค่าทนาย ก็ไปในโอกาสคดีอาญาเขาฟ้องแล้ว ท่านเข้าไปในคดีอาญาเลยแล้วก็บ่มีทนายบอกศาล ศาลเขาจะหาทนายให้เอิ้นว่าทนายขอแรงเขาจะมีเงินรางวัลให้กับทนายผู้ที่ดำเนินคดีให้ทางแพ่งนะครับส่วนอาญาอัยการเขาเป็นทนายแผ่นดินอยู่แล้วเขามีเงินเดือนเงินดาวอยู่แล้วเงินเดือนเป็นแสนบุญ เขาบ่ได้ทนายขอแรงเขาเรื่องเขาก็วางเขาไปตามเนื้อผ้าเขาเป็นหลักอยู่แล้วแต่เขาไปแซมแปะไง ยายแดง เรียกเอาค่าเสียหาย ทางแพ่ง ศาลลงโทษปุ๊บอ้าวสมมติจะรอยาวรอยากแล้วแต่ทางแพ่งให้ชดใช้ให้ยายแดง 42,000 จังซี่ เห็นบ่ก็เป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วเด้ เป็นตัวเลขขึ้นมายายแดงจะไปบังคับคดีได้ก็เป็นอีกเรื่องนึง หรือเขาเห็นศาลตัดสินแล้วเขาจะเอาเงินมาชำระ ให้ยายแดงก่อนครึ่งนึงก็แล้วแต่ต่อรองกันทางแพ่งบ่เป็นหยังแต่ทางอาญาต้องรับผิดตามเนื้อผ้า ศาลลงโทษแบบใดก็ว่าไปจะรออาญาหรือจำคุก15 มื้อเดือนนึงก็แล้วแต่ ครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหมากัด ยายแดง แล้วเราเข้าไปในคดีแพ่ง แล้วก็เรียกร้องในคดีอาญา แต่ว่าถ้าเราบ่ติดใจแล้วว่าหมากัดเป็นข้าวคอกูไอ้มันติดคุกก็พ่อฟ้องอาญาไปทางแพ่งบ่เรียกร้องก็เรื่องของยายแดง ก็บ่ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายอัยการเขาบ่เรียกเขาบ่เรียกร้องให้เด้ ผู้เสียหายน่ะเขาบ่ สนใจเลยถ้าท่านบ่ไปยื่นคำร้อง ว่าอยากได้ค่าเสียหายส่วนแพ่ง เพราะกฎหมายบ่ได้ไปบังคับว่า อัยการต้องเรียกร้องค่าเสียหายส่วนแพ่งในคดีอาญา ที่มันเกี่ยวข้อง บ่มี มันจะมีเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับทรัพย์ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกมาตราหนึ่ง เป็นต้นว่า ถ้าอัยการเป็นโจทก์ฟ้อง ครับจำเลยในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ว่าจะเป็นเรื่องปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์ชิงทรัพย์ ฉ้อโกงทรัพย์ที่เกี่ยวกับทรัพย์ต่างๆนี่นะครับถ้าอัยการฟ้องเข้าไป กฎหมายบอกว่าให้อัยการเรียกร้องเอาราคาทรัพย์ หรือเรียกร้องเอาทรัพย์ที่เขา ประทุษร้ายไป คืนให้ผู้เสียหายอันนี้กฎหมายบังคับอยู่แต่ว่าต้องเกี่ยวกับทรัพย์เด้แต่ที่เว้าหมากัดกันบางหันมันบ่เกี่ยวกับทรัพย์ติล่ะ มันเป็นคนละเรื่อง ครับอัยการเขาบ่ขอให้แล้วแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับทรัพย์เป็นต้นว่า แม่ยายแดงนี่ละผู้เก่านี่ละ เขาลักรถมอเตอร์ไซค์เราไป ครับมีคนมาลักรถเราไป นะครับ บางทีเขาก็จับได้ แต่ว่ารถนั้นหาของกลางบ่เห็น จักอยู่ไส ถามมันก็บ่บอกเขาก็ฟ้องศาลไป ข้อหาลักทรัพย์ ในคำขอท้ายฟ้องอัยการก็จะขอให้จำเลยนี่ล่ะที่ลักของยายแดงลักมอเตอร์ไซค์แล้วไปนี่ กลับคืนมอเตอร์ไซค์ ถ้าคืนบ่ได้ให้คืนเป็นเงิน ราคามอเตอร์ไซค์ เอาคันนี้ตีไป 50,000 ซะ ยายแดงรถใหม่ๆเอามอเตอร์ไซค์มาคืนเล่าที่จำเลยลักไป ถ้าคืนมอเตอร์ไซค์บ่ได้เอาเงินมา 50,000 เห็นบ่ อันนี้อัยการขอให้ยายแดงบ่ต้อง ออกแฮงหยังอยู่ซื่อ เพราะกฎหมายเขียนไว้นั่นน่ะถ้ามันเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ เกี่ยวกับทรัพย์อัยการจะขอคืนให้หรือคดียักยอกตามที่เราเห็นบ่ที่มันกำลังเป็นข่าวเป็นหยังนี่ล่ะ ยักยอกต้มตุ๋นหลอกลวงเอาเงินกัน ไปลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เวลาฟ้องอัยการจะขอเงินส่วนที่จำเลย กับ ยักยอกที่ฉ้อโกงเขา ตั๋วเงินเข้าไปเนี่ยคืนให้ผู้เสียหายเทื่อก็10 ล้าน100 ล้านพันล้านแล้วแต่ผู้เสียหาย อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายเขียนไว้นะครับมันก็เลยมายุ่งกันอาญากับแพ่งก็เลยมาเกี่ยวกัน ปกติมันอยู่ไผอยู่มันอาญาว่าไปฆ่าคนตายก็ว่าไป ส่วนจะเข้ามาเป็นผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วม ได้บ่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือผู้เสียหายอยากเป็นโจทก์ร่วม กฎหมายก็บ่ห้ามแต่ว่าต้องเบิ่งข้อหานำ บางกรณีก็เข้าได้บางกรณีก็เข้าบ่ได้เด้ แล้วเข้าไปแล้วก็จะไปเฮ็ดให้ฟ้องของอัยการเสียหายหรือเขาไปมั่วเขา ก็บ่ได้ตั้งทนายเขาไปเป็นโจทก์ร่วมศาลอนุญาตให้เขาเป็นแล้วไปเฮ็ดฟ้องเขาเสียหายเอาพยานมาสืบเอาไปเอามาศาลสิยกฟ้องถิ่มเพราะว่ามันขัดกันจังซี่ ถ้าเป็นแบบอัยการเขาก็สิร้องศาลเด้ บ่ให้ท่านเป็นเอาท่านออกจากการเป็นโจทก์ร่วมเพราะว่าเฮ็ดให้ฟ้องเขาเสียหาย ฟ้องเขาเฮ็ดดีๆอยู่แล้วแต่ว่าขอเป็นโจทก์ร่วมเขาไปมั่งเขา อัยการเขาเบิ่งแล้วอ้าวแนวนี้ศาลสิยกฟ้องนี่มันสิเข้ามาซอยอัยการเป็นโจทก์ร่วมหรือมันสิมาเฮ็ดให้ศาลยกฟ้องวะ แต่ว่าเขาอาจจะร้องศาลเนี่ย ศาลก็ต้อง อาจจะบ่ให้ท่านเข้าเป็นโจทก์ร่วมให้ท่านออกอะเว้าซื่อซะ ก็ต้องเบิ่งว่าเข้าไปเฮ็ดหยังนะครับ โจทก์ร่วมก็มีความสำคัญคือกัน สามารถเอาพยานหลักฐานไปนำสืบอยู่ชั้นศาลได้ เช่นเดียวกับอัยการแต่ว่าจะไปเฮ็ดให้คดีของเพิ่นเสียหายบ่ได้เป็นต้นว่าในประเด็นใดตำรวจบ่ได้สอบไว้อัยการบ่ได้ เอาพยานมาเบิกความ มันต้องสอบไปก่อนตำรวจ นะครับต้องมีสำนวนการสอบสวนก่อนพยานปากนั้นปากนี้ อัยการก็จะเอาพยานเหล่านั้นมาสืบตามคำให้การที่ให้ไว้กับตำรวจ นะครับบางกรณี ตำรวจบ่ได้สอบไว้อัยการบ่ได้เอาพยานปากนั้นมาเบิกความแต่ว่าผู้เสียหายเขาเห็นว่าเป็นพยานสำคัญนะ น่าจะเอามาเบิกความศาลเขาก็ไปนำมาเองครับเขาเป็นผู้เสียหายและศาลอนุญาตให้เขาเป็น โจทก์ร่วมเขาก็สามารถเอาพยานเหล่านั้นที่ตำรวจบ่ได้สอบไว้มาเป็นพยานอยู่ศาลได้ ก็จะเฮ็ดให้คดีมันสมบูรณ์หรือมั่นคงขึ้น เขาเอ่นว่าโจทก์ร่วมผู้เสียหาย แต่ว่าท่านต้องเป็นผู้เสียหายและเป็นคดีที่สามารถเข้าได้เด้ แต่เขาบ่ได้เขาก็บ่ให้เข้าคือกัน แม่นบ่ล่ะ มันก็มีกฎมีเกณฑ์มันอยู่ ครับ ก็ต้องไปเบิ่ง เงื่อนไขต่างๆบ่ว่าสิเป็นเรื่องคดีอาญา หรือเป็นเรื่อง คดีแพ่งหรือเป็นความแพ่ง ที่เป็นคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องกับคดีแพ่ง ที่มันมั่วๆกันนี่แหละครับก็ต้องไปเบิ่งตามเงื่อนไขตามวิธีการอันใดเรียกได้ อันใดเรียกบ่ได้ อันใดท่านต้องไปจ้างทนายฟ้องเองคือในส่วนทางแพ่งนี่นะครับแต่ตัวว่าเขามายืมเงินเข้าไปแล้วเขาบ่จ่าย เฮาบ่มีทนาย กฎหมายก็บ่รับรู้นำท่านเด้ ครับท่านก็ต้องไปหาทนายมาฟ้องเองครับ มันเป็นเรื่องทางแพ่งเรื่องของบุคคลสองคนระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้บ่ใช้หนี้กัน ยืมเงินกันแล้วเฮ็ดสัญญากันไว้แต่อยากได้เงินคืนอยากได้ดอกเบี้ยก็ไปหาทนายมาฟ้องว่าข่อยบ่มีทนายเอ้า บางเทื่อก็บ่ได้ฟ้องจนขาดอายุความ ท่านก็อาจต้องไปหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้นว่าสภาทนายความให้เขาหา ทนายในคดีแพ่งให้ท่านแต่ว่าเงื่อนไขของเขาก็ต้องเบิ่งอยู่ว่าเขาสิหาทนายทางแพ่งให้ท่านได้บ่ ส่วนมากถ้ามันเป็นคดีอาญาเขาหาให้อยู่ บ่มีคดีบ่มีเงินจ้างทนายต่อสู้ในคดีอาญาจังซี่ครับ แม่นบ่ล่ะหรืออยากฟ้องร้องทางอาญา บ่มีค่าใช้จ่ายเป็นคดีอาญาขึ้นมาจังซี่ สภาก็อาจจะมี ทนายอาสาซอยดูแลอยู่ หรือไปบอกศาลถ้าเป็นทางอาญาเขาจะซอยเป็นจำเลยก็ดีหรือเป็นผู้เสียหายก็ดี ครับที่ผมบอกไปแล้วว่ายายแดงเราบ่มีเงินจ้างทนายเรียกร้องค่าเสียหายของเราที่มากัดเราน่ะ ให้ศาลหาให้ก็ได้ครับ ศาลก็หาให้แต่ว่าถ้าท่านจะฟ้องคดีแพ่งเพียวๆ ว่าผิดสัญญาจำนองเขายืมเงินไปเขาบ่จ่ายนี่บ่มีทนาย ให้ศาลหาให้เขาบ่หาให้แล้วเพราะว่า มันบ่มีกฎหมายบังคับไว้คือคดีอาญา ที่ศาลจะต้อง ครับ แต่งตั้งทนายให้ถ้าเขาบ่มีทนายแล้วเขาต้องการ นะครับเพราะบางเทื่อ บ่มีทนายในการต่อสู้คดีมันก็เสียเปรียบมันติดคุกเบิดปีแล้วบอกง่ายๆซะอัยการก็สืบเอาสืบเอาบ่มีคนไป สู้คดีพาจำเลยสู้คดีทางอาญาเพราะหยังเขาบ่มีเงินเขายากจนเขาบ่มีทนาย ทนายบ่จ้างเขาก็บ่เฮ็ดแม่นบ่ครับ บ่มีเงินให้เขาบ่มีค่าใช้จ่ายให้เขาจังซี่ครับ มันก็เลยจำเป็นต้องเกิดกฎหมายขึ้นมาว่าเขาบ่มีบอกศาลศาล หาทนายขอแรงทนายที่บ่ต้องจ้างนะศาลจะจ่ายให้เองเอิ้นว่าเงินรางวัลแต่ว่าทนายที่ไปบอกว่า ขอแรงต้องจ่ายผมเด้ 30,000 คดีนี่บ่ได้ครับศาลเขามีเรทของเขาอยู่ เขาสิให้เท่าใดตามเรทของเขาเขาจะเบิ่งเนื้องานว่าทนายเฮ็ดงานหลายงานน้อยเอาใจใส่ในการเฮ็ดคดีให้จำเลยบ่ ซึ่งตอนนี้เขากำลังลงทะเบียนขอแรงทั่วประเทศอยู่ มีระเบียบของทางประธานศาลฎีกาสั่งมาทนายขอแรงโละบัญชีเบิดเลย ขึ้นบัญชีใหม่ใช้3 ปี แต่ว่าท่านต้องว่าความมาแล้วจักปีใบอนุญาต ของท่านยังอยู่บ่แม่นว่าเขาเพิกถอนใบอนุญาตท่านหรือ สั่งพักใบอนุญาตท่านอันนี้บ่ได้ทนายขอแรงต้องประวัติดีนะครับก็ต้องให้แต่ก่อนนั้น เขาไปยื่นคำร้องก็ได้เลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ครับเขาเช็คก่อนเพราะว่ามีข่าวนี่แหละ ทนายไปเฮ็ดบ่ดีหลายทนายโอ้ยจักอีหยังเป็นอีหยังเสียหายเบิด ศาลเขาต้องตรวจสอบบาดนี้ เขาเลยบอกว่าต้องมีใบ จากสภาทนายความเอิ้นว่าใบท่อ8รับรองความประพฤติว่าบ่ถูกสอบสวนใบอนุญาตยังอยู่บ่ได้ถูกเพิกถอนหยังเอามาแสดงศาลก่อนถ้าเจ้าจะเป็นทนายขอแรงให้ศาล เจ้าต้องเป็นทนายที่โอเคบ่มีประวัติด่างพร้อย จังจะมาเฮ็ดให้พี่น้องที่เขาบ่มีเงินจ้างเพราะว่าศาลจ้างเจ้าเด้เขาก็ตั้งเงื่อนไขได้ มันก็แล่นหาใบท่อ8กัน แต่ว่าความมาแล้วจักคดีจักหยังก็ว่าไปมีบัญชี1บัญชี2แต่ว่าความมาบ่ถึง5 ปีก็อยู่บัญชี2ว่าความมาจัก 7-8 คดีก็ได้แต่ถ้าอยู่บัญชี1นะครับ ต้องว่าความมา25 คดี แต่เป็นทนายความมาแล้วเกิน5 ปีนะครับ ก็ไปลงทะเบียนไว้ แต่ ผู้ที่เขาต้องการเป็นทนายขอแรงก็ต้องเตรียมหลักฐาน หรือท่านเคยผ่านการอบรมมีนั่นนี่โน่นก็เอาไปแสดงเขาครับไปลงทะเบียนไว้เนาะ